สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูอ้วนแสนสนุกนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับบรรยากาศอบอุ่นในสัปดาห์วันแม่แห่งชาตินะครับ หลังจากคลิปก่อนนะครับ เราพูดถึงประวัติของพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ หรือพระราชกรณียกิจต่างๆของท่านเนาะวันนี้เราจะมาพูดถึงความหมายความสำคัญดอกไม้หรือสีประจำวันแม่นะครับ ว่ามีความเป็นมาหรือมีเหตุผลยังไงถึงใช้สิ่งของหรือสีนี้เนาะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย นะครับ ถ้าพูดถึงความเป็นมาหรือความสำคัญของวันแม่นะครับ วันแม่นะครับเป็นวันสำคัญที่แต่ละประเทศได้จัดขึ้น เพื่อระลึกหรือให้เกียรติพระคุณของคุณแม่นะครับ ในการดูแลเอาใจใส่อุ้มท้อง 9 เดือนนะครับ กว่าจะคลอดออกมาและเลี้ยงดูเราจนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ เป็นการระลึกถึงบุญคุณท่านในการที่อดทน ในการอุ้มท้องหรือทำสิ่งต่างๆ เพื่อให้เด็กๆได้เจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตที่ดีใช่ไหมครับ นี่คือการระลึกถึงหรือให้เกียรติของ แม่เรานะครับ ให้แม่ให้เกียรติของคุณแม่เนาะอ้าวและที่สำคัญทำไมประเทศไทยต้องจัดวันที่ 12 สิงหานะครับ เหตุผลก็เพราะว่า เนื่องจากพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ ท่านได้พระมีวันพระสมภพหรือวันเกิดก็คือวันที่ 12 สิงหานั่นเองนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมประเทศไทยถึงจัดวันที่ 12 สิงหาเป็นวันแม่แห่งชาติเนาะ อ้าวโอเคนะครับ ต่อไปถ้าพูดถึง ดอกไม้ประจำวันแม่ก็คือดอก นะครับ ดอกไม้ประจำวันแม่ก็คือดอกมะลินั่นเองนะครับ ถ้าพูดถึงดอกมะลินะครับ เป็นดอกไม้มงคลที่คนไทยนับถือนะครับ ว่าเป็นดอกไม้ที่เป็นสีมงคลนะครับ ในการนำมาร้อยพวงมาลัยอย่างนี้เช่นร้อยพวงมาลัยเพื่อไปถวายพระต่างๆ ใช่ไหมครับและได้นำมาเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่นะครับ แทนความรักอันบริสุทธิ์ที่ แม่มีต่อลูกนะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเป็นดอกมะลิเนาะและมีสีขาวเด็กอาจจะเคยเห็นนะถ้าไม่เคยเห็นก็ต้องดูตามรูปนะครับ ดอกมะลินะครับเราสามารถใช้เป็นสื่อแทน ให้กับคุณแม่ได้นะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดการเป็นเด็กดีและเชื่อฟังท่านจะเป็นสิ่งที่ทดแทนพระคุณ หรือจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้ตอนนี้เนาะเพราะเด็กยังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมครับ และต่อไปถ้าพูดถึงสีประจำวันแม่ก็คือ สีอะไรเอ่ย สีฟ้าเหมือนเสื้อที่คนใส่ใช่ไหมครับเหตุผลว่าทำไมต้องเป็นสีฟ้าวันแม่ทำไมไม่เป็นสีชมพูหรือเป็นสีอย่างอื่นที่เด็กชอบ เพราะว่าวันแม่ก็คือสัญลักษณ์ของแม่แผ่ของแผ่นดินก็คือพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถใช่ไหมครับและท่านได้ทรงมีพระสมภพวันที่ 12 สิงหาและตรงกับวัน ศุกร์นั่นเองครับ วันศุกร์นะครับ แทนสีอะไรเอ่ยสีฟ้านั่นเองเหตุผลว่าทำไมวันแม่ต้องเป็นสีฟ้าเพราะเป็นวันคล้ายวันพระสมภพ ของพระนางเจ้าสิริกิติ์ก็คือวันศุกร์นั่นเองนะครับโอเควันนี้ก้อนก็มีเรื่องมาฝากอีกเพียงหนึ่งเรื่องก็คือความเป็นมาความสำคัญดอกไม้ธงและสีประจำวันแม่นะครับ นี่คือเหตุผลที่ทำไมต้องมีวันโอเควันนี้ก็หมดเวลาแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย